สวัสดีค่ะ แอบดูเพื่อนก่อน วันนี้เรามากินหม่าล่า อืม อืมดี อร่อยมาก ฉันชอบซดน้ำ อร่อยมาก อืม นี่ด้วย มันเป็น มันเป็นฉันเลือกอันนี้เนาะ น้ำข้นหม่าล่า มันเก้าสิบเก้าบาท อร่อยนะ อืม มันดีมาก ช้อนเขาน่ารักเลย ไข่อันนี้เติมเอง อุ๊ย ฉันจะจัดแล้วนะ อืม มันจะกระเด็น อืม อร่อยมาก เราสามารถเลือกเพิ่มได้นะ อืม เลอะ อืม ลูกชิ้นปลาคือดีมาก อืม เสื้อยังปลอดภัย อันนี้สำหรับฉันไม่ค่อย แต่ปลาเมื่อกี้อร่อยมากเลย มันแล้วแต่คนชอบเนาะ อืม
อืม
อืม มันต้องใหญ่กว่านี้ <coughs> สำหรับฉัน แต่นี้ก็ได้ ไม่ติด อืม